แบบว่าว่าไม่เป็นสีขึ้นสีแสง ก็เป็นสี ข้างหลัง แล้วก็ไปอ่ะ แม่ฟังไหน
เลือกได้เลยค่ะ หนูจะไปทางซ้ายทางขวา
ทางนี้
ได้ ซ้ายหรือขวาเรียกให้ถูก
ขวา ซ้าย ขวาขวา
<chuckles> อืม
ขวา
อืม ไปขวา
ไม่เอาลงมาไหม
ไหนขวาที่หนูไปนั่นซ้าย เรียกให้ถูก ขวาอยู่ฝั่งนี้ นั่นทางนั้นเรียกซ้าย อืม
ขวา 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 กลางขวาดีดี
ขวาคือข้างนี้ อืม
ดี ดี ดีดี
อ๋อ เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบไม่เก่งแล้ว เกือบไม่รอดแล้ว
ผมไม่รู้ไม่รู้
มาข้ามถนนจูงมือกันค่ะ
โอเค
อืม อ้าว เก่งมาก อ่ะ ไม่มีรถลูก อ่ะ ข้าม
เอ้
อืม
ยตรงนั้นหมดเลย ตรงนี้เริ่มร่มหมดแล้วตรงนี้เริ่มร้อนหมด
อ่า ไปได้เลยค่ะ ไปเลย วิ่งไปเลย ล่มแล้ว ถอดหมวกไหม
ลงสด
อ่า ไม่ถอด ไม่ถอด อ่า ไป
เขาค่อยเจอข้างบน
อ่า อ่า จ้ะ จ้ะ
แม่ถึงยัง
โอ้โห เพิ่งถึงอาคารแรกเองลูก เหลืออีกอาคารหนึ่ง เดินผ่านตลาดก่อนไงจำไม่ได้หรอ โอเคนะ
จำไม่ได้
สู้ๆ
โอเค
ทำมือสู้ๆก่อน โอเค สู้ๆ